มักสาวเท่า หรือพายตัวอายสีไม่เอา คงสุดแสนแฟนได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพายเฮาโอ้ยมักสาวเท่าบ่ได้เจ้า โอ้โหแก่ตาย ขอเสียงคนบ่มีผัวได้แล้ว ทำดีมากทำดีมาก ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์ที่จะไปที่ได้เมืองไกลๆที่จะไปที่ได้เมืองไกลๆสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
ที่แรปคือที่ไรเดอร์แรปเป็นความไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใช่ไรเดอร์อยากทำตามกูแรงไปไทเกอร์โปรเทคเตอร์เจอกูได้มันก็ปั๊มเอ็กโคเสียงพ่อกูยังกับปืนแรมโบ้นั้นพวกกูยังปั๊มเอ็กโซเด็กร็อกเอ็กโซเด็กโซโมแต่กูคือเธออยากติดเต็มเรื่องของนั้นเมื่ออยากลองเธอให้ไปรู้เท่านั้นน้องสนโนแค่เราแต่น้องกันที่อันตราย
ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์ที่จะไปที่ได้เมืองไกลๆที่จะไปที่ได้เมืองไกลๆสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอน
พี่แจ๊ดน้องแรกเจ็บลูกแจ๊ดนี่สิวะอยากจะเจ็บลองมาก่อนลองน้องสอนว่าไม่ไม่คุยกันไม่ใส่สุดสองสุดกันสักวันไม่มีสิทธิ์ชมกันรักกันจับไปน้องสาวเราทำคนกันกดกดเล่นเล่นน้องไม่ผิดหวังมอบความน้องน้องสาวพี่รีบหลังน้องรีบบอกน้องรีบ
ชวนแม่หนน้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่หนน้องมาสอนมอไซค์ที่ไปที่ได้เมืองไกลๆที่ไปที่ได้เมืองไกลๆสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่หนน้องมาสอนมอไซค์
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
รับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
<laughs> แค่น้องมาสอนต่อแค่น้องมาสอนต่อ บิดได้หมดทุนหัวถามีผัวเด็กหวา ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยนะครับผม ผมจะพาทุกท่านไปแจวเรือในช่วงนี้ เสียงตัว แจวมาแจวจับถึงน้ำลิงไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปหาสหายแจวเรือไปหาสหาย เชิญสาวหนองคายลุกขึ้นมาจ้า
แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปขึ้นหัวแจวเรือไปขึ้นหัว ผู้ใดผู้ยานหัวขอเสียงแน่เลย
แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปขึ้นโมแจวเรือไปขึ้นโม ขอเชิญคนโสดลุกขึ้นมาจ้า
แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปหนองคายแจวเรือจะไปหนองคายถ้าคืนนี้ไม่อยากเดียวดายนะให้ทักมาหาพี่นะ
แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปที่ห้องแจวเรือไปที่ห้องไปอยากเห็นเอวตากล้องลุกขึ้นมาแจว
ตากล้อง มีสองคนนะนู่นของใครคนนะของใคร
เอาบ้านเราเอาบ้านเรา
ไป เอวมา เออนี่แหละ ถ้าเต้นดีเดี๋ยวให้เต้นคู่โจ้ โจ้ กูเต้นอยู่พอดี เฮ้ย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 
เกี่ยวจากกองเงี้ย
แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เดี๋ยวเรือไปจ่ายในขอเสียงสาวหนองคายหน่อยเร็ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง
เขาเรียกว่าแบบใหม่ คือกำลังจะไปไม่ได้แล้วตัดจบเลย
คือเราอย่าไปคิดอะไรเยอะให้มันซับซ้อน
ใช่
เห็นไหมล่ะ
อย่างน้อยก็ได้เสียงกรี๊ดอ่ะ
แจวเรือไปจ่าย
อ่า
จ่ายแล้วจะไปไงขอเสียงสาวหนองคาย
ช่างมัน อ่า
มันเป็นแบบใหม่นะเว้ยต้นคนเราต้องทำอะไรใหม่ๆ
อ่า ใช่
ดีมากค่ะดีมาก
<laughs>
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
อันนี้ชมเขาจริงไหม
ชมจริงๆ เห็นไหมล่ะเขาฉลาดนะ
อ่า
แจวเรือจะไปจ่าย
ครับ อ่า
ตอนนี้คุณยังงงหมดเลยจ่ายคือ
ก็จ่ายไง
จ่ายตลาด
ครับ
แต่เราพูดแบบเป็นภาษาวัยรุ่นไปจ่ายอะไปจ่ายอะแจวเรือจะไปจ่าย
ไม่ตลาดอ่ะเขาพูดในใจ เอ้าอะไรอ่ะไอ้นี่เป็นไง
อยากจะมาแตะเนื้อต้องตัว แมลง แมลง
เออเดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวมิ้นก็กินหมดแล้ว
หนูพลอย อย่าน้อยหน้านะเมื่อกี้แจวเรือไปจ่ายนะ แจวมาแจว
ถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนใจ
แจวเรือ แจวเรือ
นี่เป็นไงอ่ะ ลงคำออกคำเลย
เจ้าเรือไปไหนนะ ต้มอึ่ง
โอ้มึง
ต้มไว้ในใจ
โอ้มึง
ต้มไว้ในใจ กูไม่ชอบอะไรนอกจากคนชาวล็อกเลยกูชอบมากเลย เจ้าเรือไปมึง เจ้าเรือมึงไป
ไอเคียวยืนหนึ่งขอเสียงหน่อยแล้ว
เจ้ามาเจ้าเจ้าจึงครับ
นี่ดูคนนี้
เจ้าคุณต้องฉีก ฉีกมันต้องฉีก
เนี่ยแล้วไปให้มันฉีกตอนนี้
อ่านนึกมา แจวเรือมาที่หนองคายแจวเรือมาที่หนองคาย
คุณต้องฉีกไปเลย แจวเรือมาที่หนองคายแจวเรือมาที่หนองคาย ขอเชิญไอสไตล์ลุกขึ้นมาแจว
ฮัลโหล
แจวเรือมาที่หนองคายแจวเรือมาที่หนองคาย
เอาที่มันเตรียมมาเถอะ
ขอที่เตรียมมาได้ไหม
อันนี้
เพลงนึงมัน
อันนี้อ่ะ
เอารับติ๊บก่อน
งอนแล้ว
ตามก่อนด้วย
ดีบ้าง
เนี่ยฉีกแล้ว
แจวเรือมาที่หนองคายดีมาก โอ้ยอยากกลับบ้าน
เอา
ปวดเหตุ
อะไรแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือมาที่หนองคายแจวเรือมาที่หนองคาย เรียนเคมีต้องรู้จักโซเดียมคลอไรด์ แต่ถ้าเธอเดียวดายก็ง่ายๆก็แค่คอมี
นี่ฉีกแล้ว
ฉีกไหม
ฉีกขาทำไม
แจวแบบ
เรียนเคมีต้องรู้จักโซเดียมคลอไรด์ แต่ถ้าเธอเดียวดาย ก็ง่ายๆอาจจะบราคอมี
อะไรบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด กูจุกกูจุกกู
มึงเอาให้เขาอีกอันนี้กูชอบมากเลย เร็วๆส่งมาให้เขา
มา
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกถึงคนแจว
แจวเรือไปที่หนองคาย แจวเรือไปที่หนองคาย ไหนใครเดียวได้ขอเสียงหน่อยเร็ว
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ยาครับ
ชื่ออะไรนะ
ยาครับ
ยาเพิ่งมาใหม่เหรอ
ครับ
โอเคมีความสุขไหมกับการทำงาน
เริ่มอยากกลับบ้านแล้วครับ
ยาทำอะไรได้บ้างนอกจากถ่ายวิดีโอนอกจากเป็นตากล้องร้องเพลงได้ไหม
ได้ครับ
ทำไมอ่ะ อ่ะลองดู
ฮะ
ลองดู ล่องเรือมาหารักสักคนเอาเดี๋ยวอ่ะ
เพลงนี้เหรอครับ
ค่ะ
เขารู้จักปะล่ะ
เขาไม่เป็น
เอาเพลงอื่นก็ได้อ่ะ
ร้องเพลงอะไรเป็น
เพลงอะไร
อะไร
ไม่ออกแล้ว
เอาเพลงช้างก็ได้เพลงช้าง ช้างช้างช้าง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่ยาวจมูก เขาเรียก
โอเค
ผมไปไม่ถูกแล้ว
คุณแมนมึงไม่ตีให้ลงจังหวะเขาอ่ะ
นกนก
โอเค แจวสุดท้าย
โอเค
จากคนหนองคาย
แจวเรือไปหาแมวเหมียวแจวเรือไปหาแมวเหมียว เอาผู้ใดหีเขี้ยวส่งเสียงได้เลย เมียพี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไม่มีชูมือขึ้นมา เมียพี่ต้องมา
ก็บอกว่าเมียไม่
เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็บอกว่าเมียไม่
ก็บอกว่าเมียไม่มี โดนใจจังๆแม่
Everybody. Everybody. โยกมาโยกมา Everybody. Everybody. อยู่ในปาร์ตี้รถยางกับไฟเธอสวยเซ็กซี่รถยางกับไฟเราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟ เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟอยู่ในปาร์ตี้
รถยางกับไฟ
เธอสวยเซ็กซี่
รถยางกับไฟ
เราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟอยู่ในปาร์ตี้
รถยางกับไฟ
เธอสวยเซ็กซี่รถยางกับไฟเราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟอยู่ในปาร์ตี้รถยางกับไฟเธอสวยเซ็กซี่รถยางกับไฟเราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ